สบายໍປ່ອຍຊົງໃສ່ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ເຮົາມາຍ ยูท uh, yeah. <c oughs> <Okay. c oughs> ูบนนี้สวัสดีพี่น้องสอันภาพลังนน้องห้องไต้แต่พี่นอกน้องห้องต้เยอยากได้บออยากได้เล่นสิแคปไหมอ่ะมาเยอขวัญเยเดี๋ยวเสียใไหมมาเนปนีจีเกียรนะคะสวัสดีพี่น้องย่า้าเด้า

ยอนไปนะองลองเท่วขาที่บส12มุ้งยูนนอนาแรกกับรป็้ำไปซ้ไปเาออกตงเจริญก็เพมเมื่อที่หนึ่งเนาะเื่อที่หนึ่งที่งคนานวเปนื่อ่อที่นึงเขาเด้อ

กลังหิวเบิหากินนะไปดิพี่น้องมดิหิวมาสมือหิวมาสมมือแต่ารเเป็นอน้รเราบอกหิวเราบอพาแต่ไปลบได้ไปลบอยู่บ่อเดียวนี่นะอาจารียบอดกำลังกำลังต้องแหน่งต้องแนงพี่น้องหลังจากกินขาแล้วออาจารย์คียบดเทาคได้เปิดตาเปิดตบอนี่จะเป็นเครื่องของหนุ่มโจ๊ก ามามันคือดังแนนดังว่อนแนวนี้มันจะเต้นแท้มันคือขักแท้ว่าตู้เพรานาลีกาเนาลน,สสนาฬิ่งนมสดแอันนี้จะเป็นภาพรวมๆเป็นของเดิอ ย่อมนะพี่น้องวันนี้ตั้งพื้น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 ,น <c oughs> เปิดหน้านเนี่ยกว่าจรันรคีย์บอร์ดก็ได้บบเห็นความลหล่อเลยเนี่ยนี่ <c oughs> <c oughs> มเมืดอเมืากัน thank you ลอกเจ้าเ yeah, ือแก่เต็มแดงสีให้ป้าเมียไปแต่ให้ป้าเมียแแพบ่ก็ได้อือเตอนหาเราสอนสบายดีเสพพฤติก่ามเรา่วรจะัน อยากกันทางคุณบิลดว่าจงไหนอ่า่สวัสดีเด้อทาดเละาด้วอ่า I <laughs> don't สสุันว yani ังหัวสิบีเ <c ười> ิ uh ียใจไวอบเดียวกันตั้งแเสานยึดันให้ผ่านถวันมีว่าขอเมียาก้บมเจสวพี่ช่วยเติมเชชาชวยเป็นพลัทุกอย่างให้หาบาน Ừ. sống lo, sống lắt chắt, đằng vô là hiền non quyền i mm